กล่องใบนี้นะครับเป็นสินค้าที่สั่งจาก Ebay นะครับขนาดของกล่องไม่สมกับสินค้ามันเลย ก็ขึ้นอยู่กับผู้ขายเขาเยอะบรรจุกล่องยังไงมาให้นะครับมันเป็นฮูดของเลนส์ตัวนี้นะครับของกล้อง Olympus นะครับเลนส์ที่มีระยะ 50 มิลลิเมตรนะครับเป็นกล้องฟิล์ม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยนะครับว่าเวลาเราใส่ฮูดให้กับเลนส์ตัวนี้มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับไอกระดาษพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวก ใบเสร็จนะครับแล้วก็ รายละเอียดของสินค้านะครับก็แล้วแต่ผู้ขายเขาจะบรรจุยังไงมาให้เรานะครับทาง Ebay นะครับอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จนะครับ อันนี้มาจากประเทศ ญี่ปุ่นนะครับเขียนว่า Japan อยู่นะครับก็ Japan อยู่ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็ใบปะหน้าส่งของมาที่อยู่ที่ผมอยู่ แกะกล่องกันเลย โอ้โห ก็ การกระแทกด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์ของประเทศญี่ปุ่น ก็ มีรายละเอียดของผู้ขายนะครับตรงนี้Used in Japan Camera Store นะครับ โอเคได้แค่นี้ครับกล่องมีแค่นี้เอง ก็ขึ้นอยู่กับ สถานที่ที่เขาจะส่งนะครับว่ากล่องก็มีแค่นี้เดี๋ยว เรามาดูตรงนี้กัน เขาก็จะห่อถุงกันกระแทกมาให้กับเรานะครับ แกะออกก่อน นะครับ อันนี้ก็พยายามจะซื้อของที่มันเป็นของ ตัวมันเองของแท้เลยนะครับก็เลยสั่งมาจากญี่ปุ่นพยายามหาดูนะครับว่ามันจะมีกล่องแบบอย่างนี้ไหมนะครับ มาดูที่ตัวกล่องกันเลยนะครับเป็นวัตถุที่เก่าแก่นะครับกระดาษ ตัวนี้ประมาณ30กว่าปีเลยทีเดียวนะครับอันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับก็เขียนบอกไว้เลยนะครับเป็น ฮูดที่ใช้กับเลนส์3รุ่นนะครับก็คือ f 2.8 ระยะ 35 นะครับ f 1.8 ระยะ 50 f 1.4 ระยะ 50 นะครับใช้กับเลนส์ได้ด้วยกัน3ตัวนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นด้านข้าง เขียนว่า Olympus อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ห้อยของนะครับตามร้านค้าในอดีตน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น อันนี้ด้านนี้ก็เขียนคำว่า1,000 เยนนะครับ Make in Japan นะครับก็บอกว่าใช้กับเลนส์ได้3รุ่นเหมือนกันนะครับ ทุกด้านของกล่องโอเคผมจะเปิดข้างในเลยนะครับผมก็จะบีบนิดนึงเพราะว่าอยากรักษากล่องไว้มัน30กว่าปีแล้วนี่ นะครับบีบนิดนึงให้มัน มีตัวอ้าขึ้นมารูมอ้าขึ้นมาแล้วก็ นิ้วหยอดเข้าไปดึงขึ้นมา โหกระดาษสภาพดูนะครับ เก่าแก่มากเลย แล้วก็ดึงขึ้นมาเลย โอ้ก็มีมาให้แค่นี้เองนะครับ ดูสภาพกล่อง เก่าแก่มากเลยนะครับ หายากนะครับ โอเค อันนี้ก็ ดูกันเลยนะครับสภาพข้างใน เรามาดูภายนอกของตัวฮูดกันก่อนนะครับมันจะมี ตัวนูนๆขึ้นมาน่าจะเอาไว้สังเกตตอนเวลาเราใส่เข้าไปกับเลนส์เดี๋ยวจะให้ดูนะครับตอนใส่เลนส์เรามาดูวัสดุกันก่อนนะครับมีตัวอักษรเขียนไว้ด้วยนะครับว่าใช้กับเลนส์3รุ่นที่ผมอ่านให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วนะครับมีเขียนคำว่า Japan ตัวนี้เอาไว้น่าจะไปไว้ล็อกกับ ตัวเลนส์นะครับเหมือนกับเลนส์รุ่นใหม่ก็ยังคงตัวนี้ไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของเลนส์รุ่นใหม่ ฮูดตัวนี้เป็นฮูดสำหรับเลนส์รุ่นใหม่แล้วนะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ตรงนี้ไว้อยู่เป็นบางรุ่นเท่านั้นเองนะครับแต่รุ่นใหม่ๆก็จะไม่ค่อยมีตัวนี้กันแล้วนะครับอันนี้เป็นช่วงกล้องดิจิตอลยุคต้นๆของทาง Olympus นะครับฮูดบางตัวก็ยังมีเอกลักษณ์ที่ล็อกด้วยสกรูแบบนี้นะครับเป็นความคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้นะครับดูให้รอบเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะมีคำว่า Olympus ด้วย นะครับ ครบรอบแล้วเดี๋ยวมาดูวงรอบภายในกันนะครับ วงรอบภายในตัวนี้น่าจะเป็นสีดำนะครับอาจจะเป็นวัตถุที่ ใช้ระยะเวลา อยู่บนโลกใบนี้นานพอสมควรนะครับมันเลยเป็นสีขาวไม่ยากนะครับการทำให้มันเป็นสีดำเดี๋ยวค่อยว่ากันในการใช้ในอนาคตเดี๋ยวต้องไปลองใช้จริงกันก่อนนะครับเนี่ยเป็นขาวรอบๆเลยนะครับ ฮูด2ตัวนี้นะครับเป็นฮูดที่ใช้กับเลนส์3รุ่นที่ผมกล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับอันนี้เป็นของ Olympus เลยอันนี้ก็เป็นของ Ebay นะครับแต่ตัวนี้มันเป็นยางนะครับ เป็นยางผมว่า มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่กลมดีนะครับผมก็เลยพยายามหาตัวที่มันเป็นของแท้มาแต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ตรงนี้ไว้อยู่ ไอ้ตัวหมุนๆตัวนี้เพื่อล็อกนะครับ มันจะบีบมันจะมี ตัวบีบนะครับอยู่ตรงนี้บีบเข้าไปกับเลนส์เดี๋ยวเราไปใส่ฮูดกับ เลนส์ของเรากันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราสังเกตที่ตัวเลนส์นะครับจะมีจุดขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับที่หน้าเลนส์นะครับผมจะปรับค่า F จุดขาวๆมันจะคงที่เห็นไหมครับ หรือสังเกตที่ จุดแดงๆหรือเส้นแดงๆตรงนี้นะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของทาง Olympus นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้องดิจิตอลหรือกล้องฟิล์มนะครับให้เราสังเกต ตรงนี้เวลาเราใส่ฮูดนะครับ สังเกตที่ตัวฮูดนะครับเห็นไหมครับ มันจะมีจุดตรงนี้นะครับปุ่มตรงนี้นูนขึ้นมาเราก็ เอามันมาให้ตรงกับตัวจุดขาวๆหรือตัวเส้นสีแดงบน body นะครับ น่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยเวลากดตัวสกรูตัวนี้นะครับให้มันแน่นๆนะครับเขาน่าจะออกแบบมาให้มันเป็นอย่างนั้น นะครับก็ทำตามคู่มือเขานะครับ โอเคก็ประมาณนี้ นี่คือสภาพที่ใส่ฮูดแล้วนะครับ เวลาถือกล้อง ก็น่าจะได้ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวลองถอดตัวฮูดออกก่อนนะครับ ให้ดูสภาพ ตอนที่ไม่มีฮูดนะครับ เดี๋ยวลองใส่ฮูดตัวที่มันเป็นของ ตัวลอกเลียนแบบหน่อยนะครับที่เป็นยางนะครับอันนี้มันจะถูกกว่านะครับตัวที่เป็นยาง ก็มีจุดนูนๆมาเหมือนกันนะครับนูนมาเหมือนกัน ตำแหน่งเดียวกันเลย น่าจะเป็นจุดปลอดภัยนะครับ ของตัวน็อตตัวนี้นะครับเวลาขันเข้ากับเลนส์นะครับ อันนี้ใส่ตัวเป็นยางนะครับอันนี้เป็นของถูกมากเป็นของลอกเลียนแบบนะครับ ชอบแบบไหนก็แล้วแต่เรามีขายที่ Ebay นะครับตัวนี้มีขายเยอะนะครับ มีขายเยอะมากขายเยอะมีขายเยอะกว่าตัวที่เป็นของจริงที่มันมีกล่องแบบนี้นะครับตัวที่มีกล่องแบบนี้ค่อนข้างที่จะแพงกว่าเพื่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามยังไงก็ ติดตามคลิปต่อไปว่าจะมีอะไรมานำเสนอให้เราได้รับรู้กันนะครับ